ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอแต่ทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง จึงดันไปรักเธอ
พูดถึงสงครามเนี่ย ผมนี่ผ่านมานักต่อนักแล้ว
คำแถลงการข้าวผัดผักรวมกะเพราไก่ไม่ใส่กะเพรา หัวเราะแบบผู้นำ เจอลูกน้องนายทหาร100 คน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักวันนี้พวกเรา4ผู้นำจะมาจัดแถลงการฉบับพิเศษก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเกริ่นนำว่าในตลอด9ปีที่ผ่านมาเรา4ผู้นำได้แถลงการและพบปะกับท่านผู้ชมมาตลอดได้สร้างความสุขให้กับท่านผู้ชมมาโดยตลอดสุขบ้างทุกบ้างก็ปะปนกันไปและการที่เรากลับมารวมตัวกันได้ครั้งนี้ก็เช่นเคยก็มาจากเกม World of Tanks and World of Warships CHAISORO ก็เคยทำคลิปเล่นเกม World of Tanks and World of Warships มาแล้วครับนี่เลยครับคลิปนี้ครับกดดูที่ลิงก์มุมขวาบนได้เลยครับ
น่าแปลกใจนะเกมเขายังอยู่ทั้งๆที่พวกเราก็ไปไหนตอนไหนแล้ว จนล่มสลายตายจากไปแล้วเรือรบเขายังอยู่เลย
อยู่นานจริงๆลูกกูจะมีเมียแล้วเนี่ย
อยู่นานกว่าพวกเรา ก็อันนี้ตามความรู้สึกจริง
ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมารวมกันอีก
ใช่
ครับผม
ไม่พูดเหมือนเดิม นั่งนิ่ง
ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีทำมากี่รอบมึงก็คงยังไม่พูด
อายุเยอะแล้วนะไอ้เหี้ย จะพูดอะไรก็รีบพูดไอ้สัส
ไอ้สัตว์
ไม่ได้รวมกันมานานแล้วก็มารวมกันสักหน่อยนะด้วยความคิดถึง
แต่เกมเขาอยู่นานนะ
8 ปีแล้วยังไม่ออก
เฮ้
ใช่ปะ
ยเรามารวมกันอย่างนี้มันก็ต้องมีแบบคล้ายๆแบบมุกล็อกมุกตับอะไรอย่างนี้
อ่ะฮะ
ล็อกนี้เลย test ใหม่
อ่ะ
test ใหม่
ฮัลโหลฮัลโหล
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 สวัสดี
สวัสดี
เอาไม่ได้มีแต่ดีอย่างเดียวไหมเหรอ
แอคโคมันมาเต็ม
นี่อุตส่าห์ถ่ายบ่ายฝีนี่ยังไม่ตื่นเลยนะเนี่ย โอ้สวัสดี
ดีดีดี
พ่อแม่พี่น้อง
น้องน้องน้อง
ในวันนี้
นี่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 
มาพบกับ
กลับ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 
โอเคป่ะ
เฮ้ยไม่ได้ให้กลับก็นี้วันนี้ก็ทุกท่านสบายใจได้ที่ผมชวนมาคงไม่มีเอารถถังออกไปวิ่งข้างนอก
ไปไป
อ่ะฮะ
ไม่น่าจะมีถึงต่อให้อยากทำแค่ไหนก็คงทำไม่ได้จะมานั่งเล่นนู่นเล่นนี่ให้เหมือนแต่ก่อนมันก็คงจะไม่ได้แล้วพวกเราก็แก่แล้วทำล็อกไม่ได้แล้ว <laughs> คือสมัยสี่ผู้นำของพวกเราเนี่ยยุคนั้นก็คนก็ยังไม่ค่อยเล่นเฟซ TikTok ยังไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันก็ได้เปลี่ยนไปแล้วเราสี่คนเนี่ยสี่ท่านผู้นำก็ควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรตามยุคสมัยดีกว่านะเพราะว่า
โอ้
มึงก็จะไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่
หันไปทางไหนแม่งก็วึ้งวึ้งวึ้งตลอดเลยกินเลยสัส
กำลังจะพูดเลย
แหมอำมา8 ปีก็ยังอำอยู่
คนเหี้ยเนี่ยขยันอำขนาดนั้น8 ปี
ไอ้เหี้ย
ข้าว่าจะชวนพวกท่านมาเปลี่ยนลุคกันให้มันดูเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเดี๋ยวข้าเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้แล้วเชิญไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปรับลุคกัน ชูก้าชูก้าชูก้ารูนปิ้วปิ้วปิ้วหัวใจ
ดูมีความสุขนะท่านอ่ะ
เขากำลังฮิตอย่างชูก้าชูก้ารูนหัวใจของเธอฉันขอได้ไหม
นี่ขยันซ้อมแล้วด้วย ไปเอาวิธีการมายิงดีกว่าอย่างเงี้ย
มันโหดร้ายไปติดเหลืองสมัยเรายังไม่มีติดเหลืองเอาอย่างเงี้ยแหละ
ยังติดเหลืองอยู่เลย ไอ้เหี้ย
ไหนๆแต่งแล้วก็ต้องแบบ inner ให้มันเข้ากับชุดด้วยจะไปเข้มเหมือนท่านผู้นำแต่ก่อนมันล้าสมัยแล้วนี่เอายุคนี้ดีกว่าชูก้าชูก้ารุ่นเดี๋ยวเรื่องทงเรื่องท่าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีพลทหาร train ให้อ่ะขอเชิญพลทหารเข้ามาสอนท่าให้กับท่านผู้นำหน่อยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะแหมมาถึงสักทีแหมท่านสี่ผู้นำของเราทั้งสี่คน <laughs> กาชูก้า
กูเตะทั้งพี่ทั้งน้องเลยได้ไหม แทนที่จะห้ามแล้วมึงสองตัวเนี่ย
นี่ เอางี้ถ้ายังนึกไม่ออกนี่ให้ดูนี่
กูว่ากูก็ไม่อินเทรนอยู่แต่กูไม่รู้เรื่องเลย
รู้หัวใจเธอน่ะฉันขอได้ไหม เอา
วอลคืนได้ไหมชุดอ่ะ
เฮ้ยไม่เอา
ทำไมไม่นอนอีกคะ
เออทำไมไม่นอนนะ ดูคลิปแล้วเอามาให้พวกกูเล่นที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นสิโอ้ยดูเดือดโหดเลือดพล่านมาเยอะแล้วมาแบบแนวนี้บ้างไม่ใช่แค่ท่าเสียงต้องเหมือนเขาด้วยนะเสียงก็เหมือนแบบลิ้นแข็งๆ
ชูก้าชูก้ารืนหัวใจของเธอ
คนใต้ คนใต้คนใต้
นี่ค่ะท่านสิผู้นำนี่หนูมีหมายสารมาให้ด้วย
หมายสารพ่อหมายสารพ่อหมายสารพ่อ ตัวเรียกสารเฉยๆเอาสารพอไม่ต้องหมายสารไอ้เหี้ยพวกกูยิ่งระแวงระแวงอยู่ตอนฉากเปิดอะ
นี่ค่ะชูก้าชูก้าหนูมีสารมาให้ด้วยค่ะนี่
มึงท่องมาแค่นี้เหรอ ท่องมาแค่นี้
เข้ามาให้กัน
อ่ะมีสารมาให้โอเคขอบคุณมากอุ้ยติดกาวจริงมาด้วย
แม่จะเอาซองถือไว้แล้วกระดาษโยนทิ้งเปล่าวะ
มาดักอีกไอ้สัตว์ที่นึกล็อกอื่นไม่ค่อยได้อยู่ถึงสี่ท่านผู้นำภารกิจของพวก
โอ้ยถ้าชุดขนาดนี้ไม่ต้องเก๊กเสียงก็ได้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอาแบบเมื่อกี้
ถึงสี่ท่านผู้นำภารกิจของท่านณเวลานี้ ให้สี่ท่านผู้นำจับคู่กันดวลเกม World of Warship
ช่วงนี้ต้องชัด
โดยมีการเดิมพัน
ถ้าทีมไหนแพ้ต้องออกไปซื้อเสบียงของกินข้างนอก โดยสวมชุดที่ใส่อยู่เนี่ยออกไปซื้อ และก็ต้องไล่คาถาก่อนจ่ายตังค์ชูก้าชูก้ารูนหัวใจของเธอฉันขอได้ไหมเมียวเมียวเพื่อสร้างบรรยากาศที่สดใสน่ารักให้กับประชาชน เพราะภาวะสงครามแบบนี้ทุกคนตึงเครียดกันพอแล้ว เราขอมอบความสุขให้ทุกคนเถอะชูก้าชูก้ารูนเมียวเมียว
เออกูไปแล้วเฮ้ย จะบ้าแล้วแค่แต่งชุดเดียวไปซื้อของ
นี่ถ้ามองไม่เห็นภาพอ่ะนี่เดี๋ยวทำให้ดูท่าเต้นยังไงนี่เมียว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 หัวใจของเธอฉันขอนะ
ถีบสักที ใจเย็น
ไหนๆก็มาแล้วนานๆรวมกันที
นี่เดี๋ยวให้พี่โอน้อยออกกันให้ตั้งชื่อทีมนี่หนูตั้งชื่อให้
มีชื่อทีมให้ด้วย
ใช่
มา
อันนี้
จับคู่
แบ่งจับคู่
ใช่ดำคู่ดำขาวคู่ขาว
เอามา
น้อยอัพ
เรียบร้อย
กูรู้ตัวเลย กูรู้ตัวเลย
แกจุกเกอร์รู้
มึงอะตัวอยากออกอยู่แล้วด้วย
ยอมแพ้
ออกอยู่แล้ว
ยอมแพ้เพื่อไปได้ออกไงไอ้เหี้ยเนี่ย
เอามาได้สองคู่แล้วอันนี้คู่ตามนี้เลย
คู่นี้นี่บลูเบอร์รี่คู่นู้นสตรอเบอรี่ น่ารักเหมียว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 จุบุจุบุ
ไม่คิดจะ improvise เลยเขาสอนมายังไงก็
ห้องแค่นี้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวไปเกมแรกกันเลยค่ะ
แปะเลยมัน ใช่เลยเนี่ยหยอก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 
นี่เหล่าชูก้าก็พร้อมกันแล้วนะคะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเหล่าชูก้าเมียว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  เมียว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 
โอ้ยเหี้ยเขารำคาญไม่รู้ตัวอีกเนี่ย
เฮ้ยต้องตามธีมไง
พร้อมแล้วใช่ไหมคะเมียวเฮ้ย โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ
ถูกตรวจจับคืออะไรวะเนี่ย
นี่กูอยู่นี่เห็นยัง
ไหน
เนี่ยกูเนี่ยมองมาทางซ้ายเนี่ย
เนี่ยนะถูกตรวจจับแล้วมันหกคนอยู่ไหนอ่ะ
นี่เจอยังนี่เจอแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่เลย
มึงเลี้ยวไปไหนอ่ะมึงเลี้ยวไปไหน
หนีดิเฮีย
เจอหนีสิ เฮ้ยมียิงด้วยเหรอ
เฮ้ยรอเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยโดนว่ะ
เฮ้ยกูโดนยิงว่ะตั้ม
มึงตั้งใจเล่นหน่อยดิต้า
เฮ้ยเรือกูไฟไหม้
ฮะ
เรือกูฟอร์มอล
มึงตั้งใจเล่นไหมเนี่ยต้า
โอ้โหนี่ตั้งใจสุดๆแล้วโถไอ้สัตว์
เอาไปเรือมึงไฟไหม้ไอ้ต้า แล้วชนกูทำไมเนี่ย ชนกูทำไม
กูลืมเลี้ยว
เป็นคนจีนไหนสัตว์โอ้ยลืมเลี้ยวลืมเลี้ยว
มา ยิงอยู่โอ้โหโหดจังไง
เฮ้ยกูโดนยิงอีกแล้วตั้ม
ไอ้เหี้ยไฟกูไหม้แล้วเนี่ยไอ้พร้อมเล่นเก่งนี่หว่ามันเคย stream เกมไอ้เหี้ยนั่นน่ะ มันเคยชอบเกม
เฮ้ยตั้มมึงดูดิกูทำเรือ drift ได้
มึงอย่าเพิ่ง drift มึงยิงก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งแปลกนะเว้ยมึงดูดินี่
เหมือนมึงอยากออกไอ้สัตว์มึงอยากแพ้ยิงดูดิ เฮ้ยนี่ไงยิงอยู่กูยิงแล้ว
ตั้มดูดิมีเครื่องบินด้วย
มันใช่เวลาสังเกตปะเนี่ยไอ้สีม่วงนี่คือเรือใครเรือไอ้หอปะ
เรือกูเนี่ย
เรือมึงเหรอ
เออเหี้ยเรือแตกเลยอ๋
อกด2มิดทราย
แล้วกด3อ่ะ
มิดดินมิดดิน
ดินดินไม่ดินทราย ไม่มีอะไรเลย
ได้ไงวะนี่เหรอ
ยิงอย่างนั้นแหละชูก้า
ไปไกลๆรำคาญไอ้เหี้ย
สู้เขาสู้เขาชูก้าชูก้า
กูทำอยู่เหี้ย
แล้วทำไมกูยิงไม่ได้อ่ะ
นี่
ไอ้ยัดขับชนกูไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยควันทั่วไปฮะอยู่ไหนเนี่ย
นี่กูขับเรือชนมันเว้ย
มันไม่บานมันคือกู
ชูก้าชูก้าเรือจะระเบิด
โอ้ยกูจะระเบิดใส่มึงแล้วเนี่ย
ตั้มมึงดู เฮ้ย ไอ้ตั้ม
กูไฟหม้อแล้วฝาหม้อเฮ้ยใครยิงกูจังเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยยิงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
อ้าวนี่ตายเลยกูตายเลยเนี่ย
แพ้เลย
แพ้เลยไอสัตว์มัวแต่ดูเครื่องบินมึงอ่ะบนรถอ่ะ
World of Warship และ World of Warships Legends เล่นได้ทั้ง PC และคอนโซล สามารถเล่นฟรีได้แล้ววันนี้ และสำหรับผู้เล่นใหม่ เรามีโค้ดมาแจก PC ใช้โค้ด PC Battle PlayStation Xbox ใช้โค้ด Console Battle ไอเทมที่แจกได้แก่ เรือรบพรีเมียม Charleston Mikasa และ Aurora 20 ลายพราง Hunter Camouflage บัญชีพรีเมียม 7 วัน
มาเล่นกันอีกเกมนะเล่นอีกสักเกมดีกว่า
ดูพี่มึงอยากออกไปเต้นนะ
ดูใครจะแข่ง
พี่มึงอยากออกไปรับแขกอะ
กูว่าไม่ติดเรื่องไปแต่ว่าเกมมันต้องจริงจัง
เออจริงจังมากไอสัตว์ดูแต่เครื่องบินบนเรือเนี่ยไอสัตว์ นู่นไงอยู่นู่นไง12 กิโลมึงต้องพูดภาษาแบบเวลาเดินเรือเขาดิ
อ๋อได้ไปทิ้งสมอ
ทิ้งทำไมอ่ะ
ทิ้งกับพ่อ มึงขนใส่เรือมามึงจะทิ้งทำไมไอ้สัส
ยิงดิ
เฮ้ยยิงเว้ย
ไปไหนวะน่ะ เอามาบังทำไมกูจะยิงไอ้ยัด
บังลายกัน
ไอ้หอไฟกูลุกอยู่เนี่ย
กดอา
ไอ้เหี้ยไม่สอนด้วยว่าดับไฟกดอาโคตรแสบเลยพวกมึงนี่แม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้หอ
ขับหนีไปก่อนขับหนีไปก่อน
เนี่ยกูยิงไอ้ยัดอยู่เนี่ย
ไหน
ไอ้ต้า
ไหนยัดอยู่ไหน
เนี่ยเรือม่วงของมันเนี่ย
โอ้แตกโอ้แตกโอ้แตก
มันตายแล้วเว้ย
ไอ้ยัดล่มแล้วเนี่ย
ไอ้หออยู่ไหน
นี่ไง
หอเอ้าเฮ้ย กูตายแล้ว
นี่ใช่หอป่ะ นั่นไงนั่นไง
ไม่
ว้า
โดนไอ้หอยิงเลย
ชนะ
กูยังยิงคนอื่นเขามั่งมึงทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
บางลาย
บังลายไอ้สัสบังลาย
บางรายเพื่อนเลย อ้าวนี่สรุปทีมบลูเบอรี่เป็นฝ่ายแพ้ที่จะต้องออกไปซื้อของเตรียมท่าเต้นไว้ยังนี่เดี๋ยวสอนไหมมาเต้นท่าเต้นก่อนเต้นก่อนนะซ้อมก่อนจะได้ไปคุยกัน
ซ้อมไว้ตั้ม
ไม่อยากไปอ่ะ
ไปนี่ซ้อมท่าเต้น
ดูมึงพร้อมมากเลยนะเหมือนแบบพร้อมอยากจะไป
กูนี่เข็นใจ
เข็นใจ
ตัวมึงยืนรีบยืนเลย
มึงแบบไม่มีแบบเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเป็นอย่างอื่นได้ไหมแบบโอ้โหมาซ้อมมาซ้อม
ทำตามนะทำตามนะเมียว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 หัวใจของเธอเราขอนะชูก้าชูก้าไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เมียวเมียว
ผิดอันลืม
มึงอะมั่วเอ้ยมึงดูไอ้ตัวที่อยากออกมึงนำได้เอามึงนำเลยมึงนำเลยกูรู้มึงซ้อมมากูเห็นมึงซ้อมหน้าวิดีโออยู่หน้าคอมอยู่
เอาท่าตามพี่นะ
โอเคอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า น้องแก้มยุ้ยเหมียวเมียวเหมียวเมียวเหมียวเมียวหัวใจของเธอฉันขอได้ไหมชูก้าชูก้ารุ่น
เป๊ะกว่าที่นี่เยอะเลย
ไอ้ที่นี่ ซ้อมตั้งนาน
มึงน่าสลับตัวกัน
ซ้อมตั้งนานซ้อมสามอันเนี่ย
โอ้โห
ออกไปซื้อของอ่ะมึงสองคนให้ไปซื้ออะไร
มึงรีบจังวะ อะไรดีวะอร่อยอร่อย
ขนมจีบซาลาเปา
สั่งไปเยอะเลย
ลูกชิ้น
น้ำเครื่อง
เกี๊ยว
ไปตอนแรกมาระแวงไงเลยโดนเป็นบอลอะไรนี้ป่ะไม่ต้อง
ไปเอามายิงกูเลยในออฟฟิศมึงเนี่ย
ไป
ไป
มอเตอร์ไซค์กี่คัน
นี่เนี่ยเฮ้ยต้องเอามอเตอร์ไซค์ไป2 คันไป4 คนไป4 คนใช่
ไป
ฟาวออฟฟิศด้วยฮะ อะไรของมึงไงเหี้ย
จะไปคันเขียวกันพี่
ไอตอนอยู่อ่ะตอนแกงอ่ะกูคิดว่าถ้าแพ้ออกมาก็ได้ไม่เป็นไรสีสันดีพอมาจริงๆ
มึงไม่ต้องอายแล้วมาขนาดนี้ เอาอะไรล่ะอุ้ยอันนี้น่ากิน
อันนี้อร่อย
เอาหมู แดดเดียวครับ
ก็เห็นเขามีอยู่อย่างเดียวเลย
มาแล้วค่ะ
ครับผม
ก่อนรับ
อย่าลืมท่าอย่าลืมท่าเมียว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  หัวใจของเธอเราขอนะ ชูก้าชูก้าลูน
ซื้อของที่ลำบากเนาะต้องมีหน้าอะไรด้วย โอ้โห
ชูก้าชูก้าลูน
ให้โชว์อีกทีนึงคุณแม่ชอบอีกทีนึง
เขาชอบหรือมึงชอบ
แม่ชอบอีกทีนึง
สวัสดีจ้า เมียวเมียวแม่แก้มอ้วนชูก้าชูก้าหัวใจของเธอฉันขอนะเมียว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 
แถมไปอีกท่า
โอ้ย
ชูก้าชูก้าลูนนี่แต่งตัวพนักงานโรงแรมเลย
เนี่ยไปได้มาสมใจเพื่อนมึงนั่นแหละได้ออกไปเต้นเนี่ย
ที่ออกมาเต้นเอ้า นั่นเลย
เอาหมูแดกคนเดียวเลย
แดดเดียว
ไปเลยไป ผลไม้ นี่ลูกชิ้นอยู่นี่ไม่ใช่น้ำจิ้มผลไม้
ก็อาจจะจิ้มได้ก็ได้ขนาดนี้เขายังมีน้ำจิ้มเลยไส้กรอกอีสานอ่ะ
ไม่มี
มี
ผมสั่งเป็นน้ำจิ้มหรอ
มี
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 มี หยุดเถียงเลยไอ้เหี้ยแดงๆไปเถอะ
มี
เดี๋ยวไม่เริ่มเถียงกันดิ
มีเหรอ
มี
ไม่มี
มีจริงๆแต่เราไม่เคยได้กินแต่เขาว่าร้านค้าทั่วไปอ่ะเขาไม่ค่อยทำขายแต่จริงมันมี
ก็ไม่ทำขายเขาเรียกว่าไม่มีป่าวะ
คือถ้าทางอีสานอ่ะเขาจิ้มปกติแต่ว่ากรุงเทพมันไม่ทำ
น้ำพริกเปล่า
นี่คลิปนี่อะไรเนี่ยคลิปไส้กรอกอีสานหรือว่า World of Warships เนี่ยไอ้เนี่ยนะ
จบไปแล้วนะคะ การ reunion สี่ท่านผู้นำกลับมาครั้งนี้ให้หายคิดถึงกัน พร้อมแปลงโฉมใหม่ให้สดใสและร่วมสมัยมากขึ้น และการดวลกันของทั้ง 4 ท่านผู้นำใน World of Warship หวังว่าทุกคนจะหายคิดถึงกันนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมถ้าอยากดวลกันแบบสนุกๆ อย่างพวกเรา ขอแนะนำนี่เลยเกม World of Warship เข้าสู่โลกแห่งการรบทางเรือ ระดับมหากาพย์และเข้าควบคุมเรือรบที่เป็นตำนานของต้นศตวรรษที่ 20 ในเกมออนไลน์ หลายผู้เล่นแบบฟรีๆ ไปมันกับ World of Warship ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะเมียวเมียว
หมดแล้วหมูไอ้เนี่ยไม่พูดเลย
กินกันไปยังอ่ะ
World of Warship และ World of Warships: Legends เล่นได้ทั้ง PC และคอนโซล สามารถเล่นฟรีได้แล้ววันนี้ และสำหรับผู้เล่นใหม่ เรามีโค้ดมาแจก PC ใช้โค้ด PC Battle PlayStation Xbox ใช้โค้ด Console Battle ไอเทมที่แจกได้แก่ เรือรบพรีเมียม Charleston Mikasa และ Aurora 20 ลายพราง Hunter Camouflage บัญชีพรีเมียม 7 วัน